ครับ
ผมอาจจะโชคดีกว่าคนอื่น
ครับ
ผมเคยได้รับแต่งตั้งเป็นกรรมการยกร่าง
ครับ
ผมพูดหลายครั้งเลยนะ
ครับ
อิสลามศึกษาในโรงเรียน
อืม
ผมเป็นชาวพุทธ
ครับ
แต่ไปนั่งร่วมร่างอยู่ด้วยเพราะว่า
อืม
ประธานเนี่ยเขาเขาชอบผมเพราะว่าผมความรู้ดีอะไรความ
อ๋อ เขาอยากให้ไปเป็นแสดงความเห็น
ไม่ไปเป็นฝ่ายวิชาการทำหลักสูตรนะอ่าทำหลักสูตรอ่า
อ๋อ ทำหลักสูตรเลยอ่าแล้วเป็นไงบ้าง แล้วเป็นไงบ้าง
ก็ก่อนก่อนจะทำก็เอาเข้าค่ายก่อน
ครับ
ไปเรียนเอาอิหม่ามอะไรต่างๆมาสอนสอนเอาคัมภีร์มาสอน
อืม
แต่ว่าคัมภีร์ที่เอามาสอนพวกเราอ่ะ
อืม
ผมไม่เห็นร่องรอยของความรุนแรงนะ
ไม่มี
ไม่มี
อ๋อ
เมื่อก่อนผมก็ยังเชื่อนะเพราะใครบอกอิสลามรุนแรงผมเถียงนะ
เพราะเราเห็นเลย
ที่ผมผมเรียนมาสามเดือนสี่เดือนก่อนไปทำหลักสูตรมันไม่มีเรื่องบ้าๆบอๆแบบนี้
มันไม่มี เออ
มันไม่ใช่เรื่องดีๆอ่ะผมเลยผมเลยสรุปว่าศาสนาอิสลามคล้ายศาสนาพุทธมาก
อ๋อ
ในแง่ของปรัชญาในแง่ของในแง่ของคุณธรรม
ฉบับที่ ฉบับที่ผอเห็นไม่มีความรุนแรง
เอามายายบรรยายผมอ่ะ
อ่า คือเอามาบรรยาย
อืม
ไม่มีความรุนแรง
ไม่มีมัน
ผอก็เลยเชื่อว่าเหมือนกับของพุทธเลย
แล้วมันแล้วมันคล้ายพุทธด้วยนะ
ครับ
คำสอนคล้ายพุทธเลยนะเช่นเรื่องเมตตาธรรมเรื่องการเสียสละ
อืม คือมีแต่เรื่องดี
เรื่องจิตวิญญาณเรื่องอะไรเรื่องของความกตัญญู
ๆแล้วพอมองย้อนกลับไปแล้วผอคิดว่ามันใช้ผอเป็นเครื่องมือไหมเพื่อ
ผมเขาไม่ได้ใช้ตอนนั้นเราอยู่นักวิชาการ
อ๋อ
ผมมารู้เรื่องอิสลามตอนนี้ผมมาทำงานกับทหารนี่แหละทำงานความมั่นคงนี่แหละ
รู้ว่ายังไงครับ
ว่ามันมีการหลอกลวง
หลอกลวง
ปั่นใช้ศาสนามาปลุกปั่น
อืม
อืมซึ่งซึ่งเรื่องนี้ถ้าไปคุยกับชาวบ้านก็ไม่รู้เรื่อง
ครับ ทีนี้ผอยืนยัน ผอบอกว่ามีหลายเวอร์ชัน
อืมหลายเวอร์ชัน
คำว่าหลายเวอร์ชันนี่หมายความว่า อยู่ที่จะหยิบฉบับไหนมาใช้กับสถานการณ์ไหน
มันมีอยู่ครั้งหนึ่งไหนเอ่ยชื่อบุคคล
ไม่ต้องเอ่ยชื่อ
เอ่อผมเป็นคณะทำงานของสมเด็จพระเทพ
ครับ
นะท่านวนอยู่ด้วยตอนนั้น
ครับ ครับ
ท่านก็เป็นประธานรู้สึกอะไร
ครับ ครับ
เอ่อก็เราก็จัดคนเข้าไป
ครับ
ตามตามปอเนาะโรงเรียนหรือปอเนาะที่สมเด็จพระเทพให้การสนับสนุนนะเข้าร่วมโครงการ
ครับ ครับ
พอทำไปสักพักก็สมเด็จพระเทพก็ท่านก็จะเสด็จ
ครับ
ใช่ไหม
ครับ
มาเยี่ยมอะไร
อ่าท่านก็มาติดตามงาน
พอ เออก็ติดตามงานแค่นั้นแล้วมันปิดปอเนาะเลย
พอท่านจะมาตรวจมันปิดปอนอเลย
เออผมก็ถามปิดทำไม
ครับ
ผมถามลูกน้องผมที่ส่งเข้าไป
ครับ
ก็บอกว่าเขาเปลี่ยนหลักสูตร
ฮะ
เปลี่ยนแบบเรียน
พอรู้ว่าพระเทพจะมาตรวจ เปลี่ยนหลักสูตรเลย
เปลี่ยนหลักเปลี่ยนแบบเรียน
แสดงว่าแบบเรียนที่เรียนอยู่ปกติก็ไม่ใช่แบบเรียนนี้
ไม่ไม่เห็นร่องรอย
คือไม่มีหลักฐานเลย
ไม่ให้มีร่องรอยความรุนแรงมีแต่เรื่องดีๆอะไรเงี้ย
นี่ครับท่านผู้ชมครับ ได้ยินชัดไหมครับ ได้ยินชัดไหมครับผอครับ ขออีกครั้งหนึ่งครับ เป็นยังไงนะ
ก็ในโครงการนั้น
ในโครงการนั้น
สมเด็จพระเทพจะไปเยี่ยม
อ่าฮะ
เราก็แจ้งไป
ครับ
ว่าไปเตรียมความพร้อม
ครับ
สมเด็จพระเทพจะไปเยี่ยม
ครับ
มันปิดเลย
ปิดเลย
ผมก็ถามลูกน้องผมว่าปิดทำไม
ครับ
มันบอก พอเขาเปลี่ยนหลักสูตรก็พอเขาเปลี่ยนแบบเรียนก็พอ
อืม เอาละครับเผื่อท่าน
เขาเปลี่ยนเขาเปลี่ยนตำราก็พอ
ขอบคุณมากครับผอ.วิรัตครับท่านผู้ชมครับเผื่อหลายคนได้ยินไม่ชัดนะครับหมายความว่าผอ.เคยมีประสบการณ์ครั้งหนึ่ง
อืม อืม
ในฐานะที่ผอ.ทำงานก็จะส่งลูกน้องเข้าไปร่วมกับโรงเรียนปอเนาะ
อืม อืม
ทีนี้
ตอนนั้นในโครงการ
นะปอเนาะในโครงการของพระเทพ
อืม
พอมีอยู่วันหนึ่ง
ไม่ใช่ของพระเทพนะเด็กตีความว่าเป็น
ของ ของราชการ
โครงโครงการที่สมเด็จพระเทพให้การสนับสนุน
อ่าเป็นโครงการที่พระเทพให้การสนับสนุน
เพื่อเพื่อจะให้การศึกษา
เพื่อการศึกษาให้กับมุสลิม
เออนั่นแหละ
ทีนี้ก็มีโรงเรียนปอเนาะอะไรพวกนี้ก็ก็สอนไป
อืม
ทีนี้มีอยู่วันหนึ่งพระเทพจะเสด็จเข้าไปตรวจงานไปเยี่ยมแจ้งมาทางผอ.วิรัตว่าเดี๋ยวพระเทพจะเสด็จเข้าไปตรวจโรงเรียนปอเนาะนะ
แจ้งแจ้งมาทางหน่วยเราว่าจะเด็ด ที่นั่นที่นี่ที่นู่นนะไปเยี่ยมนะอะไร
ซึ่งถ้าเป็นปกติก็เขาก็จะเปิดเรียนปกติสอนปกติเพียงแต่ว่าอาจจะพัฒนาโรงเรียนให้เด็กนู่นนี่นั่นเพื่อเตรียมรับเสด็จแต่ปรากฏว่า
อืม มันปิดเลย
ปรากฏว่าโรงเรียนปอนั้นปิดเลยครับปิดเลย
อืม
ผอ.วิรัตก็เลยเรียกลูกน้องมาถามว่าปิดทำไม ลูกน้องก็บอกว่าปิดเพราะต้องการ เปลี่ยนหลักสูตร
ก็เปลี่ยนหลักสูตรก็เปลี่ยนตำราก็พอ
เปลี่ยนตำรา ปิดเพื่อเปลี่ยนตำรารองรับพระเทพที่จะเสด็จไปตรวจไปเยี่ยมเยียน
ไม่เห็นร่องรอยของ ว่าสอนแต่เรื่องดี
ถามว่าทำไมต้องปิดถ้าสอนปกติ ก็คือปิดเพื่อเก็บหลักสูตรที่สอนแบบรุนแรงอ่ะเก็บก่อน
ๆเกี่ยวกัน
แล้วเอาชุดที่สอนแบบสันติ เอามาให้พระเทพได้เห็นความหมายคือประมาณนี้
โรงเรียนตาติกาก็เหมือน
โรงเรียนตาติกาก็เหมือนกัน
ไอ้บันทึกเด็กอะ
เพราะฉะนั้นตรงนี้ยืนยันเลยผอ.ว่าพวกนี้เปลี่ยนหลักสูตร
ใช่ ไม่ใช่ทั้งหมดนะ
ไม่ใช่ทั้งหมด อ่าเพราะฉะนั้นได้ยินชัดไหมครับท่านผู้ชม นี่ครับความแสบของพวกนี้ พอรู้ล่วงหน้าว่าเบื้องสูงจะลงมาตรวจหรือทหารจะไปตรวจ
<laughs>
ก็เปลี่ยนหลักสูตรเพื่อให้ไปตรวจแล้วเออก็ปกตินี่สอนไม่มีอะไรเลยสอนเรื่องดีๆทั้งนั้นเลย
อืม เนี่ยมันดี มีแต่เรื่องดีๆทั้งนั้นน่ะ อืม
แต่พอทหารกลับ มันก็เอาหลักสูตรเดิมของมันที่สอนให้ปลุกปั่นล้างสมองเกลียดคนไทยคนพุทธมาสอน
อืม
เอากับมันดีครับท่านผู้ชม นี่คือคำยืนยันจากปูชนียบุคคลของเราผอ.วิรัต มลิสุวรรณครับตบมือให้ผอ.หน่อยครับทุกท่านครับ
ไอ้ที่ผมพูดนี่นะผมไม่ได้โกรธครึ่งหรือโกรธแค้นหรืออะไร
ครับเอาความจริง
เราเอาความจริงมาเล่าสู่กันฟัง
ครับ
คนแก่เล่าเรื่อง
ครับ
คนเฒ่าเล่า